เปิดประวัติ หลวงปู่ศิลา เกจิดังภาคอีสาน พร้อมทั้งเรื่องราวปาฏิหาริย์ ลูกศิษย์เชื่อหลวงปู่มีญาณหยั่งรู้ จากกรณีพระมหาศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่ศิลา ซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นั้น จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลัก ขับข้ามเลนมาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้รถกระบะคันดังกล่าว หยุด ได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างๆก็เชื่อกันว่า เป็นเพราะบารมีหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าวนั้น ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก และล่าสุด ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นั้น ซึ่งไม่พบหลวงปู่ศิลา เนื่องจากเดินทางกับสวนสงฆ์แก่แปะ วัดโพสีสะอาดตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จำพรรษาแล้ว จึงได้สอบถามนายจารุวัฒน์ภูเขียน อายุ 35 ปีคนขับรถของหลวงปู่ศิลา โดยนายจารุวัฒน์กล่าวว่าขณะเกิดเหตุตนเองได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน 6 กไก่ทฐาน 9571 กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากกาฬสินธุ์ได้ประมาณ 30 นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ 10:30 นาที ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่าบ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่มหาศิลา ตนนั้นรู้สึกตกใจมากแต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆโดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าฟ้าวฟ้าว และตนเองก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นจาก รถจนพ้นรถกระบะคันดังกล่าวก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่า มีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคือ รถนำขบวนของหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หงเต็กเสียงตึงอำเภอเขาวงหลังเกิดเหตุรถกู้ภัยจึงได้กลับรถ เพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลจากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1 สัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะ ไปเช็คช่วงล่างโดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมด เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานและรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวสำหรับตนเองนั้น เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถ ที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้าและตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย สำหรับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แห่งสวนสงฆ์แกแปะ วัดโพศรีสะอาดตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ มีนามเดิมชื่อ ศิลานินจันทร์เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกหนึ่งรูปแห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดี สมถะเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาปัจจุบันสิริอายุ 77 ปี พรรษาที่ 56 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ 15 ปี ณ วัด ธาตุประทับและอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปี 2509 ณ วัดบูรพาภิรมย์ จังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยะอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและเปรียญธรรม6ประโยค รับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9 เมื่อปี 2515 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้วหลวงปู่พระมหาศิลานั้น ได้จาริกแสวงบุญปิกวิเวกไปหลายจังหวัดเช่นอุดรธานีหนองคายชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขาอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สู่เขาควายสปป.ลาวในปี 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติวัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมรณภาพไปแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมายเช่น หลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโล หลวงปู่ลี กุลทโลและเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูปเช่น หลวงพ่อสมาน หลวงปู่หนู หลวงปู่สมสิทธิ์ หลวงปู่ล้อม หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักขระธรรมลาวและอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่มหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าวาดวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวนสงฆ์บ้านแกแปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอด มาพระธรรมรัตนดิลกเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆ วัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปกแทบทุกงาน เนื่องจากศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า เรื่องพุทธคม วัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษและเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถรู้ล่วงหน้า รู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ